คือหลวงปู่นะครับหลวงปู่รู้ดีรู้จริงนะครับเรื่องรบนะครับเพราะว่าหลวงปู่นี่อยู่
ถ้าเรากินกินถ้าเรากินแล้วกินกินห้าแล้วเบิ้ลไม่กิน กินห้านี่นะ
ถ้าผิดศีลห้าแล้วอะไรอะไรก็ไม่ดีแต่ไม่ผิดศีลห้าแล้วปืนมีดหอกดาบเป็นเพื่อนเราไม่กินเรา อันนี้หลวงปู่อยู่ดี
ช้างกินนอนกับเราเสือกินนอนกับเรา ช้างป่ากินได้เสือกินได้ ไม่ทิ้งสาร
ที่ว่าปืนมีดหอกดาบกินเราไม่ได้นั้นเพราะว่าหลวงปู่ประสบการณ์อยู่แล้วสิบห้าปีอยู่ในสงครามนะครับอยู่ในสงครามสิบห้าปี คนที่ด่าแม่เขาคนนั้นละคนที่ตาย นะครับ คนที่ตายเพราะว่าเขาถือศีลไม่ได้ ตายนะครับ นี่แหละเน้นมากก็คือ
มันรู้สึกไม่ได้เพราะว่ามันมีกับกิน ดูไม่ได้ เขาเต็มบ้านจะกินมากินไก่ ดูไม่ได้แล้ว ถ้าใจสวยงามดีเขาไม่เอา ไม่ก็มาถึง
เดี๋ยวเข้ามาถึงนะครับแต่อะไรมันจะมานะไม่รู้มันจะมาอยู่สามอย่างนะครับหนึ่งคือสงครามในเมืองสองคืออดอยากปากแห้งสามคือโรคระบาด และสิ่งที่มาเร็วที่สุดก็คือแม่แม่ทั้งสี่แหละครับจะมาเก็บคนที่ไม่ถือศีล
เออ
แม่ไหนล่ะครับก็แม่ดินแม่น้ำแม่ลมแม่ไฟนี่ละให้เราระวังไว้เลยแบบคุณเต็นเขาบอกแล้วว่าอย่าด่าแม่ถ้าด่าแล้วจะไปถูกแม่ทั้งสี่คือแม่แม่ที่เลี้ยงเรามา
ไม่เข้า
เรากินน้ำนมจากแม่แม่ก็กินน้ำนมพระแม่ธรณีมันเป็น สายเชื่อมต่อกันมา ถ้าด่าไปปุ๊บแล้วจะถูกแม่นี่นะครับ
คิดดูนะคิดยาวๆนะ
หน่วยคิดดูคิดดูคิดยาวๆนะครับมันเป็นอย่างนี้ นั่นแหละท่านเน้นอยู่อย่างเดียวคือห้ามด่าแม่
โดยวันนี้มาเรียน
ไม่ลักไม่โกงไม่ขโมยไม่หลอกไม่ลวง
ไปสุด
โมไพ่ไฮโลคาสิโนสุรายาเมานะครับ
เรียนเลิศรู้ มาดีตรงไหน
ทุกวันนี้หลวงปู่ว่าเรียนเตลิดไม่รู้ว่าดีตรงไหนเรียนจนเตลิด รู้จนเก่งเก่งกว่านะ อยู่จนเก่งกว่าเหนือกว่ากฎหมายนะครับทุกวันนี้นะครับ
อยากถามหลวงปู่ว่าเวียนว่ายตายเกิดนี่มันมีจริงไหม
เดี๋ยวถามเลย
ให้ยื่นก่อนยื่นก่อน
ก่อน
แล้วนี่แล้วอะไรก็ดีหมด ผ่านนี่นะ
ครับก็
ยิงมาเอาผ่านทุโร
ครับก็ลองดู
ยิงมันก็ไม่ถูก
ของที่ปลุกเสกดีหมด
คนที่
มันไม่ติด
นะครับ
กลับชาติมาเกิดอ่ะ
สารนักเน
แล้วก็สามารถ
ปี
ติถูกต้อง
รู้อะไรอะไรได้
กระเพียนนี่นะ
มันก็น่าจะเป็นคำตอบที่ ถูกต้อง
ตายทุกวันเกิดทุกวัน
แต่ทุกวันนี้จะตายเยอะ อ่าไม่ต้องไปรู้ว่าเกิดหรือไม่เกิดตั้งหน้าตั้งตาทำให้ดีนะครับ ตั้งหน้าตั้งตาถือศีลให้ดี แต่ว่าก็มีตัวอย่างเยอะนะครับกลับชาติมาเกิดบ้างอะไรบ้าง
อ่ะเนี่ยเอาเอาก่อน